พิธีฉลองอุโบสถกลางน้ำ วัดศรีสมพาน อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดศรีสมพาน บ้านซับเจริญ ตำบลซับสมบูรณ์ อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีฉลองอุโบสถกลางน้ำ และทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระครูอนุกูลสารธรรม เจ้าอาวาสวัดโพกลาง เจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี พระครูอัมพวันธรรมาธร เจ้าอาวาสวัดศรีสมพาน เจ้าคณะตำบลนาแพง พระสังฆาธิการ พระภิกษุสงฆ์ ศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนจังหวัดขอนแก่นและต่างจังหวัดร่วมพิธี เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีตัวแทนคณะเจ้าภาพ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีตัวแทนคณะเจ้าภาพร่วม จุดเทียนบูชาธรรม พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ชี้แจงให้พระสังฆาธิการญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ สีมานี่มีอยู่สองประเภท ที่พวกเรานิยมเรียกว่าอุโบสถ สีมากับโรงอุโบสถคนละอย่าง แต่คนละอย่าง สีมาเพียงแต่ว่า แปลว่าเขตแดน สีมาเนี่ยเขตแดน สิมก็แปลว่าเขตแดนอันเดียวกัน นะ สีสิมยังกระซังละชิมน้ำชิมโคกกระซังละแปลว่าชิมเนาะแต่ว่ามันอยู่กลางน้ำหลวงพ่อบางโยม บางที่แหละน้ำจะโอ้ถั่วว่าอยู่ว่าเนาะ อยู่ริมๆเนาะเป็นบ่ เลยว่าชิมน้ำจะลองชิมน้ำเลยแหละ เออคำแปลอันเดียวกัน สีมา กับพิธีที่พวกเราได้ทำพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตกับอันนี้อันเดียวกัน วิสุขมสีมาเนี่ยขอจากพระเจ้าแผ่นดิน เพิ่นก็ให้มา การจะมีการขอเนี่ยนะ ขอที่จากพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อพระองค์พระราชทานมาแล้วเรียกว่าวิสุงคามสีมา แปลว่าเขตแดนที่แตกต่างจากบ้าน อันนี้หนึ่ง วิสุงคามสีมา สองอปัตตสีมา แปลว่าแดนที่ไม่ได้ผูก แดนที่ไม่ได้ขอ อันนี้เขาไม่ได้ขอนี้ แต่ว่าจัดอยู่ในพวก สีมาเหมือนกัน อันนี้ผูกสีมาปกติไม่ออก อันที่สองไม่ได้ผูก หรืออันนี้ขอด อันที่สองไม่ได้ขอด อันนี้ท่านพระโค อัมพวันธรรมทรประเทศเนี่ยอันนี้บ่ได้ขอด แต่ว่าฉลอง อ่าก็หมายว่าเนี่ยบ่โยมเข้าใจ อย่าโยมสิบ่สบายใจคือเบียดคือเป็นน้อก็จะว่า เพราะว่าสีมามีสองอย่างหนึ่งบอกภาษาบ้านเนาะหนึ่งได้ขอด สองบ่ได้ขอด บวชได้ซ้ำกัน เราจะทำพิธีอุปสมบท เหมือนกัน ในระหว่างอันขอดกับบ่ขอดกับแสดงคือกันนะแต่ว่า ถ้าเอาความกว้างยาวของ สิมน้ำหรือโลกอุโบสถต้องบรรจุพระภิกษุไม่ต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดรูป
เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีประกอบพิธีถวายอุโบสถกลางน้ำและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีคณะเจ้าภาพร่วมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร เป็นอันเสร็จพิธี